สี่สิ่งที่ไม่ควรเจอก่อนเข้าบ้าน มาดามไม่แนะนำนะคะ หลังจากที่ลูกศิษย์เปิดประตูเข้าบ้านแล้วไม่แนะนำให้เจอสี่สิ่งนี้นะคะ สิ่งแรกเลยนะคะก็คือบันไดนั่นเองนะคะ ถ้าบ้านลูกศิษย์ท่านไหนที่เปิดประตูเข้ามาแล้ว แล้วเจอบันไดนะคะที่ชี้ตรงไปกับทิศเดียวกับประตูหน้าบ้านนะคะ จะส่งผลเรื่องการเงินของบ้านหลังนี้ได้ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นจุดแรกที่ผิดสำหรับจุดที่สองนะคะก็คือกระจกเงานั่นเองนะคะ กระจกตัวนี้นะคะจะสะท้อนนะคะพลังงานที่จะเข้ามาในบ้านของเราให้สะท้อนออกนอกตัวบ้านเราได้นะคะ อันดับที่สามนะคะก็คือไม่แนะนำให้ติดเครื่องปรับอากาศนะคะ เปิดประตูมาเจอเครื่องปรับอากาศแล้วเครื่องปรับอากาศนี้พ่นลมออกไปทางหน้าบ้าน ประตูเข้าบ้านที่ถูกต้องต้องเป็นบานผลักเข้า เราจะต้องผลักลมนะคะลมธรรมชาติหรือผลักกระแสชีเข้าในตัวบ้านของเรา แต่ในกรณีที่เราเปิดประตูบ้านเข้าไปแล้วเครื่องปรับอากาศนี้กำลังทำงานอยู่แล้วพัดลมออกมา มันก็จะทำให้ลมตัวนี้ปะทะกันนะคะ แล้วทำให้กระแสชีตัวนี้เข้าบ้านเราได้อย่างไม่เต็มที่ จุดสุดท้ายนะคะก็คือเปิดประตูบ้านมาแล้วเห็นประตูห้องน้ำนั่นหมายความว่าห้องน้ำนี้นะคะประตูหันออกไปทางหน้าบ้าน ส่งผลทำให้บ้านหลังนี้มีรายจ่ายที่สูงมากๆ เพราะฉะนั้นบ้านลูกศิษย์ท่านไหนที่เปิดประตูเข้าบ้านมาแล้วเจอสี่สิ่งนี้มาดามแนะนำให้รีบทำการแก้ไขค่ะ